สวัสดีค่ะ ตัวเล็กลูกพะเลิม เจ้าหน้าที่โรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานีค่ะ
Hi ป๊อปปี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ติ๊กนครพนมจ้า
Hallo, guten Abend. My name is Yuli.
Hallo, guten Abend. กิกกี้ค่ะ
สวัสดีรอบค่ำนะคะ มาค่ะ พอดีว่ามีนักเรียนหรือนักศึกษารุ่นเก่าๆ ของเฮานะคะ มาปรึกษาเกี่ยวกับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับหัวเข่านะคะ มื้อนี้เฮามาเรียนมาศึกษาหรือว่ามาฟังแนะแนวในการนวดเกี่ยวกับปัญหาเกี่ยวกับหัวเข่านะคะ ก่อนเฮาสินวดผู้อื่น เฮาต้องรู้จักนวดเจ้าของเป็นก่อนนะคะ หรือเฮาอาจจะไปนวดกับหมอท่านอื่นนะคะ เฮาสิรู้ได้จั่งใดว่าหมอท่านนั้นเพิ่นนวดแล้วมันจะสบาย เฮาก็ต้องมาลองนวดเจ้าของเบิ่งนะคะ
จะถูกจุดบ่
ว่ามันสิถูกจุดบ่หรือจั่งใดนะคะ
โอเค โอเคเนาะลูกเนาะ จังซี่เดี๋ยวแม่จะเสริมจักหน่อยหนึ่งเนาะลูกเนาะ อ่ะ เมื่อกี้อีหล่าก็โอเค เก่งมาก หนึ่ง สอง สาม บัดนี้เฮามารู้จักสามจุดของหัวเข่าก่อน สามจุดของหัวเข่าก็คือ จุดที่หนึ่ง ห่างจากหยังลูก ห่างจากหัวเข่าจักนิ้วลูก 2 นิ้ว เอานิ้วโป้งกดทับกัน บีบเข้าไปแล้วก็นับพร้อมกันลูก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
สัญญาณหนึ่งของหัวเข่าบังคับเลือดและความร้อนเข้าสู่ลูกสะบ้า หรือในหัวเข่าเด้อลูกเด้อ ว่ามันเข้าจริงบ่ อ่ะ มานี่ มาสอง มาทางด้านนิ้วโป้ง บีบลงไปแฮงๆ ขา ว่ามันขาผู้อื่นลูก อ่ะ นับพร้อมกันไปที่ไหนลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สัญญาณสองของหัวเข่า บังคับเลือดและความร้อนเข้าสู่หัวเข่าหรือลูกสะบ้าคือเก่า
ลูกสะบ้า
อ่ะ สาม ร่อง
ร่องน้ำ
น้ำเต้าตก กดเข้าไปนับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
สัญญาณสามของหัวเข่าบังคับเลือดและความร้อนเข้าสู่ตรงกลางลงไปทางใต้นะลูก บัดนี้มันจะมีสัญญาณห้านำลูก บัดนี้เอาเป็นสามของสัญญาณห้า ตรงลักหยังลูก ลักยิ้ม ด้านนอก กดเข้าไปนับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ยังเข้าในหยัง ยังเข้าในหัวเข่าเหมือนเดิม อ่ะ สี่ ร่องหยังลูก ลักยิ้ม
ด้านใน
นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่
สัญญาณสี่ของหัวเข่า
บัดนี้ห้า ชันหัวเข่าขึ้นปั๊บ กดเข้าไปอยู่ใต้หยังลูก ตรงคอหยัง ตรงข้อพับ ดันนิ้วโป้งเข้าไปแฮงลูก ดันเข้าไปนับ
หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า สัญญาณ 5 ของหัวเข่า บังคับเลือดและความร้อน มันจะออกมาร่องน้ำเต้าตก เออ มันจะออกมาร่องน้ำเต้าตก เทคนิคที่จะลงเขตสะท้อน พลิกขาปั๊บ เออ มือกดหัวเข่าปั๊บ มือกดหัวเข่าข้างนั้น เอาดันเข้าไปตรงที่สัญญาณ 5 หรือสัญญาณ 4 ของขาด้านในลูก ดันแขนตึงๆ ลูก นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สัญญาณ 4 หรือ 5 ของขาด้าน ด้านหยังกะซ่างหัวมัน ลืมแล้ว ต้องเข้าหัวเข่าเด้อลูกเด้อ เอานวดลงไปใส่สี่ของเฮา ดันเข้าไปแฮงๆ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ งัดขึ้น งัด งัดขึ้นจังซี่นำลูก งัดขึ้นไปนำ เอาไปใส่กลางไปที่ไหน ดันเข้าไปใส่กลาง ไปนี่ ดันแฮงๆ ใส่กลาง แขนตึงๆ ลูก กดหัวเข่าหลายๆ ตีขาออกกว้างๆ ตีขาอีกข้างนึงออกกว้างๆ เออ ดันเข้าไปลึกๆ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลางจะออกมาหยังลูก ออกมาสันหน้าแข้งด้านนอก เอาไปดันใส่หนึ่งตรงข้อเท้าลูก ดันใส่ตรงข้อเท้า ยู้เข้าไปแฮงๆ ดันเข้าแฮงๆ แขนข้างนั้นกดหัวเข่าเจ้าของแฮงๆ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง จะเข้าในหยัง ในข้อเท้า เลื่อนนิ้วโป้งไปใส่เขตสะท้อนของเข่าและศอก กดลงไป ดันลงไปลูก กดลงไปแฮงๆ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เขตสะท้อนของเข่าและศอก บัดนี้ เอาส้นมือกดใส่หนึ่ง เอาส้นมือกดใส่หนึ่ง หนึ่งของเขตสะท้อนของลำไส้ใหญ่ส่วนตรงและท้องน้อย เอาส้นมือกดลูก เอาส้นมือกด เดี๋ยวเบิ่งน้องนี่แหละครับแพง เอาส้นมือกด ส้นมือกด ส้นมือกดจังซี่ ส้นมือกดใส่ตรงนี้บัดนี้ ส้นมือ ใส่ส้นมือลูก ใส่ส้นมือใส่หน่อย อีหล่าคำแพง คนสวย คำแพง คนโก้ เอาส้นมือใส่ตรงนี้ลูก ใส่ตรงนี้ เออ เอาดันเข้าไปบัดนี้ ดันแฮงๆ นะ เอาสี่นิ้วมาทางหน้าลูก คนสวยเอาสี่นิ้วมา เออ ดันเข้าแฮงๆ ลูก ดันแขนตึงๆ แขนตึง นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อีหล่ามืออย่าแบลูก ขนาดขาเจ้าของยังรังเกียจขนาดนี้ แล้วนับประสาหยังขาผู้อื่นสิบ่รังเกียจลูก เอาดันงัด งัดขึ้น เออ แล้วก็ไปใส่กลางบัดนี้ ไปใส่กลาง เหยียดขาออกให้ถนัดลูก เหยียดขาออกให้ถนัด เอาดันเข้าไปแฮงๆ มือนั่นกดหัวเข่าแน่นๆ นับบัดนี้ กดหัวเข่า เลื่อนมือที่กดหัวเข่าดีๆ คนสวย ทางหัวเข่าออกกว้างๆ ตีหัวเข่าข้างนั้นออกกว้างๆ ตีออกไป เออ กดตรงปลายหัวเข่าลูก แล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า งัดขึ้น กลาง แล้วก็ไปใส่สี่บัดนี้ ดันเข้าแฮงๆ ลูก ดันเข้าแฮงๆ นับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
งัดขึ้น สี่ เอานิ้วโป้งกดไปใส่สี่บัดนี้ เอานิ้วโป้งกดไปใส่บัดนี้ นิ้วโป้งกดใส่สี่ เอากดใส่สี่ กดใส่สี่ ดันแขนตึงๆ ลูก แขนตึงๆ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สัญญาณสี่ของขาด้าน นอก ด้านใน ด้านใน ของขาด้านใน งัดคืน บัดนี้ขึ้นมา เป็นสัญญาณสี่ของขาด้านนอก บัดนี้โป้งกดทับจังซี่ลูก มันจะห่างขึ้นมา 4 นิ้ว กดลงไป บัดนี้ถ้ากดบ่ถึง เอาศอกลงมาบัดนี้ เอาศอกลงมาใส่ ศอกลงมาใส่ ศอกกดใส่หม่องเมื่อกี้นี่ เหยียดขาออกลูก ทางขาออก เอาศอกกดลง เอามือกดหัวเข่าไว้ ข้างนั้นไว้ เอาศอกใส่หม่องที่จุดที่เฮาอยากได้ลูก ตั้งกำปั้นใส่คาง กำกำปั้นใส่จังซี่ลูก เอากดลงไป ทางออกกว้างๆ ลูก ตีออกกว้างๆ ตีขานั้นจะทับกันลูก เอากดลงไปจังซี่ลูก เอากำปั้นค้ำใส่คาง ใส่คางขึ้นจังซี่ลูก มือนี่ดันจังซี่ลูก นี่ ดัน ฝืนนิดนึงลูก เอาแขนข้างนั้นตีออกกว้างๆ คนสวยหนูกำกำปั้นใส่จังซี่ลูก กำกำปั้นใส่จังซี่ กดลงแบบนี้นะ กดลงไป เนี่ย กำปั้นใส่ตรงใต้คางลูก ใต้จังซี่เลยลูก นี่ ใต้ ลงต่ำๆ เอาใส่ลงไปอีก ใส่ลงไปกัน ดันจังซี่บัดนี้ เอาศอกดันใส่ เอานับไปที่เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนียงบัดนี้ เนียง เนียง เอาศอกออกจากคางลูก ศอกออกจากคาง ศอกออกจากคางคนสวย ศอกออก เนียง เอาเนียงบัดนี้ เนียงปุ๊บ พลิกแขนจังซี่บัดนี้ พลิกแขนครึ่งบัดนี้ เอาครึ่ง ครึ่ง บ่ กดลงไปจังซี่ก่อน นี่กดตรงๆ ก่อน นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หงายมือ เอากดลงไปอีก อย่าเลื่อนจุดนะลูกนะ อยู่หม่องเก่านั่นล่ะ กดลงไป กดโน้มมาทางแขนที่กดลูก คนสวย กดโน้มมาทางแขนที่กดลูก กดโน้มมาทางนี้ โน้มตัวเองมา อ้าว พอเสร็จเรียบร้อย พลิกขาขึ้น กดจุดกดเจ็บ พลิกขึ้นซ่าๆ อย่าเร็วเด้อลูกเด้อ อย่าเร็ว เอาพลิกขึ้นซ่าๆ ค่อยๆ ดันมันขึ้น ชันหัวเข่าขึ้นลูก ชันหัวเข่ากด จุดกดเจ็บ เอาหาใส่ตรงจุดกดเจ็บของเจ้าของแบบนี้ลูก ใส่ เอานิ้วโป้งบีบทับ อย่างอปลายเล็บลูก แอ่นนิ้ว แอ่นนิ้ว เลื่อนมือขึ้นโยงขึ้นดีๆ แอ่นนิ้วลูก แอ่น แอ่น แอ่นนิ้ว บีบใส่แบบนี้ บีบใส่แฮงๆ บีบแฮงๆ เด้อ ขาเฮาบ่แม่นขาผู้อื่นลูก นับบัดนี้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
บัดนี้เนียง เนียง นิ่ง ดีด ตัด จักสามห้าเทื่อลูก สามครั้ง ห้าครั้ง 10 ครั้ง 15 ครั้ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เนียง แล้วก็ดีด เอาอีกรอบนึง กดลงไปนะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เนียง ดีดตับ บัดนี้พอเสร็จเรียบร้อย ลองโยกขา มือจับไปอยู่ลูก มือจับลองโยกเบิ่ง โยก มีบ่ มีบ่ เห็นอยู่บ่ เห็นบ่ลูก เออ เขาต้องตอบเด้อลูกเด้อ เห็นอยู่ตรงจุดตรงไหนบัดทีนี้ลูก เออ ถ้ามันอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงไหน เอาอีกรอบ เหยียดขาออก บ่จำเป็นต้องงอบัดทีนี้ลูก เอากดลง กดใส่นิ้วโป้งทับคือเก่า เออ ใส่คือเก่านะ แขนตึงๆ ลองเบิ่ง ลองแขนตึงลองเบิ่งดู เออ ดันเข้าไปนะ บัดนี้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เนียงบัดนี้ เนียง ดีด เออ แล้วบัดนี้ลองเบิ่งใหม่ มือจับอยู่ ลองเบิ่งใหม่ โยก อย่าโยกเร็วเด้อ โยกขาเบาๆ โยก โยกออก ยังมีอยู่บ่ มีอยู่บ่ เอา มีอยู่ เอาอีก เออ เอาอีก กดลงไป มันจะสามารถนวดได้ 3 ถึง 5 5 ถึง 10 เออ 10 ถึง 15 เนียง เนียง ปล่อยออกปั๊บ ดีดออก พอดีดเสร็จปุ๊บ ลองเบิ่งใหม่อีกรอบนึง มันจะอักเสบห้อยมือบัดนี้ลูก ดันกอดหัวเข่าเข้าไปบัดนี้ กอด ดึงเข้าไป แอ่นหน้าเอิกบัดนี้ แอ่น ทิ่มปลายตีนลง ปล่อยขาเข้าไปให้มันเป็นธรรมชาติลูกสวย เหน็บขาเข้าไปลูก เหน็บเข้าไปให้นั่ง เจ้าของนั่งถนัดลูก เออ กอด ห้ามคิดหน้าเอิก แล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลายออก ตีนจะบ่เบี้ยวเด้อลูกเด้อ ตีนจะตรงลงไป คลายออกลูก หายใจออก ดึงเข้าไปอีก จับอยู่ตรงหัวเข่าลูกคนสวย จับอยู่ตรงหัวเข่า ดึงเข้าไป ทิ่มปลายตีนลง ทิ่มปลายตีนลงเป็นธรรมชาติ แอ่นหน้าเอิกลูก แล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลาย เหยียบลงพื้น หายใจออก เอาอีกรอบนึง ดึงเข้าไปอีก ดึงแอ่นหน้าเอิกลูก แอ่นหน้าเอิก สวย แอ่นหน้าเอิก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลาย บัดนี้ปล่อยมือออก ลองขยับหัวเข่า ขยับหัวเข่านิดๆ ยังมีอยู่บ่ ยังมีอยู่บ่ เออ มีอยู่เล็กๆ อ่ะ บัดนี้มือจับไว้ รออย่าเพิ่งลุก ให้มันจบ อ่ะ บัดนี้มือจับที่หัวเข่าแม่นบ่ เอามือด้านที่ไปจับปลายตีน ไปจับปลายตีน จับลงจังซี่ลูก เออ มือนี้ก็จับ ดึงขึ้นสูงๆ มาเนี่ย มันจะแป๊บอยู่ในหัวเข่าลูก เออ แป๊บ ดึงแอ่นหน้าเอิกลูก แอ่น อย่าโน้มตัวนอนลงไปลูก ตั้งตัวตรงๆ ตั้งตัวขึ้นมาตรงๆ แล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็คลาย หายใจออก สามครั้งลูก สามครั้ง ห้าครั้ง เอาดึงอีก ดึงยกตีนขึ้นสูงๆ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คล หายใจออก บัดนี้ลูกเบิ่งว่ามันเจ็บอยู่ตรงนี้นำบ่ เจ็บอยู่ตรงนี้นำบ่ แสดงว่ามันเป็นอยู่แค่ด้านใน บ่ต้องซีเรียสมัน ดึงอีก แล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สาม คลาย หายใจออก ยกมือที่อยู่หัวเข่าขึ้น ยกมืออยู่หัวเข่าขึ้น มาจับขา จับแล้วก็ยกขึ้น เอาแขนข้อศอกใส่ลูก เอาตรงข้อศอกใส่ ข้อศอกใส่ ใส่ตรงข้อศอกเด้อลูกเด้อ เอามือมาวางขา ยืดเจ้าของ เอาแขนข้างนี้ยกขึ้น เอาข้อศอกใส่ตรงหัวเข่า ใส่ตรงหัวเข่าอย่าลอกลูก เอามือมาจับกันให้ได้ เอานิ้วมือจับกันลูก กำนิ้วมือ กำตรงนิ้วมือลูก กำนิ้วมือ กำนิ้วมือ ดึงยืดเจ้าของขึ้นลูก ยืดโน้มตัวเองมาข้างหน้าเล็กๆ แล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลาย ปล่อยมือ หายใจออก เอาดึงอีก ดึงอีก ดึงอีก ดึงเข้าไป ดึง แอ่นหน้าเอิกลูก แอ่นหน้าเอิก โน้มตัวเองไปข้างหน้า นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลาย หายใจออก เอาอีกสุดท้าย เทื่อสุดท้าย เอาเทื่อสุดท้าย เอาดึง นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปล่อยช้าๆ เด้อลูกเด้อ ปล่อยช้าๆ ค่อยๆ เหยียดออกช้าๆ ลูก เหยียดออก เดี๋ยวลองโยกขา อย่าโยกเร็วเด้อลูกเด้อ โยก เอากระดกปลายเท้าเข้าหาเจ้าของ กระดกปลายเท้าเข้าจังซี่ลูก กระดก แล้วบัดนี้เอามือกดบัดนี้ กด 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 นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใกล้สิคินี
ใกล้สิคินี
แล้วก็เดินมือลงไปอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง แล้วก็ลงไปกลาง บ่ อย่าเพิ่งถึงหัวเข่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลาง ไปถึงสี่บัดนี้ ไปถึงสี่ อย่าทับหัวเข่าลูก หัวเข่าสิหลุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ พับขาขึ้นมา พับขามาด้านหน้า บัดนี้โป้งกด บ่ต้องเอาขึ้นคือแม่ เอาวางกับพื้นนั่นแหละลูก วางกับพื้น เอานิ้วโป้งกดเข้าไปใส่ ไปใส่ตรงสี่เมื่อกี้นี่ลูก กดตรงสี่ แขนตึงๆ ทางใต้ลูก ทางใต้ ใต้หัวเข่า เอาดันเข้าไป ดันแขนตึงๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สัญญาณสี่ของขาด้าน
ใน
หรือจุดสัญญาณห้าของหัวเข่า แล้วก็ลงไปเป็นสี่บัดนี้ ดันเข้าไปใส่สี่ลูก อย่าเพิ่งลงไปไกลนี่ล่ะ ดันเข้าแฮงๆ เอานิ้วโป้งทับกัน หนึ่ง แขนตึงๆ ลูก สาม สี่ ห้า สี่ แล้วก็ลงไปใส่กลางบัดนี้ งัดนำเด้อลูกเด้อ งัดนำ เอาลงไปใส่กลาง ดันเข้าแฮงๆ แขนตึงๆ ยู้เข้าไปถึงกระดูกเลยลูก อย่าเพิ่งนับลูก ยู้เข้าไปแล้วก็นับ อีหล่า อย่ารังเกียจขาเจ้าของลูก แล้วก็งัดขึ้น แล้วก็ไปใส่ หนึ่ง บัดนี้หนึ่งคือข้อเท้าลูก เอาไปใส่หนึ่งคือข้อเท้านะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง เอา พอถึงหนึ่งเสร็จ พอถึงหนึ่งเสร็จ เอามือไปกดปลายตีน มือด้านไปกด กดยืด มือนี้กดส้นเท้า แล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยืด สี่ และหนึ่ง เสร็จเรียบร้อย ขาว่างยังสี่อยู่เด้อลูกเด้อ เอาตีนข้างนี้ขึ้นมาบัดนี้ ตีนข้างนี้มายัน ตีนข้างนี้ยันใส่ หนึ่ง มือนี้ดึงปลายตีน มือนี้ดึงหัวเข่าบัดนี้ ดึง คันมันบ่ได้ลูก ทางหัวเข่าออก แต่คันคนได้ เอาหัวเข่าเข้าข้างในลูก เอายัน เอาส้นตีนยัน มือนี้ดึงบัดนี้ ดึงแล้วก็ยกตัวเองขึ้น นับ หนึ่ง สอง บ่ยกขาขึ้นลูก ขาจะอยู่หยัง หนึ่ง แล้วเลื่อนตีนไปกลางบัดนี้ เอาแขนออกไปข้างนอกบัดนี้ลูก เอาแขนออกข้างนอกก็สวย เอาแขนออกไปข้างนอก เอาดึงบัดเนี่ย มันสิติดพุงนิดนึงลูก เพราะว่าพุงเขาน้อย พุงเขาน้อยคือแม่นี่แหละลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลาง แล้วก็ไปใส่สี่บัดนี้ลูก พุงเขาน้อยมันสิยันยากนิดนึงลูก ขาเฮาก็น้อยลูก น้อยแบบอันๆ นะ ใส่กางเกงเบอร์ 3 L 36 แค่นั้นเอง อ่ะ ยันเข้าไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ เอาขาวางลง เขายังนั่งคือเก่าอยู่ นั่งคือเก่าอยู่ เอามือค้ำมาทางหน้า ค้ำมาทางหน้า พยุงเจ้าของขึ้นให้ได้ พยุงเจ้าของขึ้นแบบนี้ให้ได้ พยุงขึ้นแบบนี้ พยุงเอาหัวเข่าตั้งไว้แบบนี้ ค่อยๆ พยุงขึ้นลูก ค่อยๆ ค่อยๆ พยุง ค่อยๆ พยุงดูลูกนะ อันนี้เอาตีนนี้มาเหยียบ เอาตีนนี้ขึ้นมาเหยียบ ตีนนี้เหยียบ เอากลางตีนเหยียบลูก เอากลางตีนเหยียบ เอาตรงกลาง บ่แม่นเอาส้นเท้า แล้วก็นั่งลง นั่งลง บ่นั่งลงเหมือนลูก นั่งลงจุ๊ๆ นิดนึง นั่งลงนิดนึง นั่งจังซี่ลูก ปล่อยให้เห็นธรรมชาติ แล้วก็นับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เหยียบตัวเองหนึ่ง
เหยียบตัวเองหนึ่ง
ไปกลาง ไปที่เลื่อนตีน ไป นั่งลง นั่งลงนิดๆ ลูก อย่าลงหลาย นับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เหยียบตัวเองกลาง แล้วก็ไปใส่สี่บัดนี้ นั่งลง บ่ต้องลงหลายนะลูก ลงพอประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหยียบตัวเองสี่ แล้วก็เหยียบกลับคืน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหยียบตัวเองกลาง เหยียบตัวเองหนึ่งบัดนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหยียบตัวเอง ไปเหยียบตีนเจ้าของบัดนี้ลูก เหยียบตีนเจ้าของ นั่งจังซี่เลยบัดนี้ นั่ง คันนั่งยาก คันนั่งยาก ต้องพยายามเด้อลูกเด้อ อย่าฝืน เอาส้นเท้าไปใส่ เอามือจับหัวเข่า เอามือจับหัวเข่าข้างหนึ่งวาง เหยียบส้นตีนลงหลายๆ เลยบัดนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหยียบกลางเท้าของตัวเอง แล้วก็โยก โยก ค่อยๆ โยกลูก ค่อยๆ โยก แล้วก็นั่งลง หัวเข่าก็จะขัดนิดนึงลูก เสร็จเรียบร้อย ค่อยๆ นั่งลง ค่อยๆ นั่งลง อย่าเร็วเด้อลูกเด้อ ขาสิหัก แล้วก็ค่อยๆ เหยียดไป ค่อยๆ เหยียดเจ้าของ เหยียดสะบัด เหยียดสะบัดไปดิลูก เหยียดสะบัด เหยียดสะบัด รู้สึกโล่งบ่ รู้สึกโล่งขึ้นบ่ โล่งขึ้นบ่ลูก โล่งขึ้นบ่ ไม่ลูก คือคนเฮาเนี่ยนวดมื้อเดียวหายนี่เป็นไปได้บ่ลูก เป็นไปไม่ได้เด้อลูกเด้อ ลูกนึกถึงเวลาลูกไปหาหมอแผนปัจจุบัน เห็นบ่ ไปหาหมอแผนปัจจุบันหมอก็จะบอกว่า ลองเอายาไปทานดูนะ ถ้าทานไม่ดีแล้วก็กลับมาใหม่ ของเฮาก็แบบเดียวกันลูก แต่บัดนี้เฮาต้องเบิ่งความรู้สึกว่า หลังจากที่เฮานวดตัวเฮาเอง ตัวเฮาเองเนี่ยลูก ตัวเฮาเองเนี่ย เฮาเบิ่งว่ามันรู้สึกบรรเทาไปไหม คือมันดีขึ้นจักหน่อยหนึ่งบ่ ตีซะว่าคะแนนเต็ม 100 จังซี้นะลูก ลูกให้เจ้าของน่ะ ลูกให้เจ้าของที่เจ้าของกำลังนวดตัวเองอยู่ตอนเนี้ย ลูกมีความรู้สึกว่าให้ตัวเองเท่าใด
100
เออ ให้เจ้าของเท่าใดลูก หนูลอง หนูคือเรียนของแม่เนี่ย แม่จะบ่ทันให้นวดไผลูก แม่จะยังไม่ให้หมอจับลูก แม่จะให้ลูกเนี่ยเข้าใจจุดของตัวลูกซะก่อน แล้วลูกก็ให้คะแนนเจ้าของว่า จากที่ลูกกดจุดเมื่อกี้น่ะ มันใช่หรือไม่ใช่ มันเข้าบ่ แล้วมันดีขึ้นบ่ อาการที่มันขัดอยู่มันเป็นจั่งใดขึ้นแน่ บัดนี้แล้วลูกจะต้องนวดอย่างน้อยเด้อลูกเด้อ สามครั้งถึงเจ็ดครั้ง แล้วมันจะหายภายใน 7 มื้อ เข้าใจว่าหาย 7 มื้อบ่ บ่หายวันจันทร์ก็หายวันอังคาร บ่หายวันอังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ จันทร์ อังคาร โอเค หายภายใน 7 วัน ถ้าเราไม่หยังลูก ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองเด้อลูกเด้อ เพราะฉะนั้นสิ่งที่แม่ให้ไปมื้อนี้เด้อลูก หนูก็เอาไปหยังซะ เอาไปพัฒนาตัวเอง เอาไปเฮ็ดเจ้าของเด้อลูกเด้อ บัดนี้จะเข้าคลิปต่อไปจะเป็นจับกันบัดนี้นี่ลูก เข้าใจคำว่าจับกันเนาะลูกเนาะ คลิปต่อไปจะจับกัน จับใส่ตรงจุดที่ให้เมื่อกี้นี้ สำหรับคลิปนี้ พรีเซนต์ อยากมาใกล้ๆ
ค่ะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากโรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานีนำแน่เด้อค่ะ ค่าเรียน 4,500 นะคะ มีที่พักให้พร้อม มียูนิฟอร์มให้ฟรี มีข้าวให้กินฟรีนะคะ ถ้าสนใจสิเรียนก็โทรมา 0872213884 แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะคะ 0986326387 นะคะ แล้วก็ฝากเจ้าหน้าที่คนสวยตัวน้อยๆ แต่ว่ากอดอุ่นไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแน่เด้อค่ะ
เจ้าหน้าที่ชื่อหยัง
ตัวเล็กลูกพ่อเหลิมค่ะ เจ้าหน้าที่ตัวเล็กลูกพ่อเหลิมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ พร้อม Subscribe ให้โรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานีนำแน่เด้อค่ะ ถ้ามาแล้วก็สิมาพ้อตัวเล็กลูกพ่อเหลิมอยู่โรงเรียนนี่แหละเด้อค่ะ ถ้าสนใจก็มาเรียนนำกันได้เลยค่ะ
หนึ่ง สอง สาม
ออนซอนเจ้าของเด้ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย เจอตัวเล็กคลิปต่อไป
เดี๋ยวเจอตัวเล็กคลิปต่อไปนะจ๊ะ